ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับพระสุทนชุดแต่งงานนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นแบบลิงก์นะครับต้องอธิบายก่อนนะครับตัวละครลิงก์คืออะไรนะครับตัวละครลิงก์คือตัวละครที่ ต้องใช้จี้นะครับผมต้องใช้จี้ลิงก์กับตัวละครนะครับผมอีก skill หนึ่งถึงจะเปิดนะครับก็คือตัวละครลิงก์เนี่ยจะมีมาให้2 skill นะครับแต่จะมี1 skill นะครับที่ต้องใช้จี้ลิงก์เท่านั้นนะครับในการปลดล็อกนะครับ เรามาดูตัว skill ตัวธรรมดาก่อนนะครับ skill ธรรมดาก็คือเมื่อก่อสร้างนะครับมีโอกาส 65% นะครับก่อสร้างเป็น landmark โดยทันทีนะครับโดยการจ่าย marble 10 เท่านะครับของการก่อสร้าง landmark นะครับแล้วก็เมื่อ skill แรกออกนะครับก่อสร้าง landmark ปั๊บนะครับมีโอกาส 50% นะครับสร้าง landmark เพิ่มในพื้นที่ว่างนะครับหรือว่าพื้นที่ของทีมหรือว่าพื้นที่แบบสุ่มนะครับผมนะฮะส่วนจี้ลิงก์นะครับผมเราจะทำยังไงนะครับจี้ลิงก์เนี่ยมันมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมอีก skill หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะปลดล็อกนะครับเราจะทำยังไงเราต้องใช้เป็น จี้ลิงก์นะครับจี้ลิงก์ก็เป็นจี้ที่ให้มา3ชิ้นนะครับของตัวเนี่ยฮะของลิงก์พระสุทนก็จะมี3ชิ้นนะครับลิงก์หมวกกำแพงเหล็กนะครับผมลิงก์แมวจอมก๊อปปี้แล้วก็แกนแม่เหล็กกักขังนะครับถามว่า3จี้เนี่ยสามารถเอาไปใส่กับตัวละครอื่นได้ไหมตอบเลยว่าได้นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยนะครับแต่ มันเป็นของฟรี เนี่ยแกนแม่เหล็กอ่ะมีโอกาสดูนะครับถ้าเกิดว่าอัพเต็มก็น่าจะอยู่ประมาณ53หรือ55ใช่ไหมแล้วก็หมวกกำแพงเหล็กอันนี้นะครับผมหมวกกำแพงเหล็กนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคุมเต่าอย่างเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใส่กับตัวพระสุทนนะครับผมก็คือจะเป็นการบวกการป้องกันด้วยนะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ที่ 31% ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใส่กับพระสุทนนะครับผมตอนนี้ผมไม่ได้อัพเต็มนะครับแต่ถ้าเกิดว่านี่ใส่มาปั๊บมีโอกาสป้องกัน skill การบังคับย้ายด้วย skill นี้จะงอกมาแล้วก็การคุมเต่านี่จะเพิ่มเป็น 51% นะครับผมนะ ผมก็ใส่ให้ครบนะครับแมวจอมก๊อปปี้ แล้วก็แกนแม่เหล็กกักขัง มันจะเป็นการปลดล็อกอีก1 skill นะครับ skill ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกยังพื้นที่ของเรามีโอกาส 50% นะครับค่าผ่านทางจะเพิ่มขึ้น4เท่านะครับแล้วก็เมื่อทอยเต๋า ผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือผ่านพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีโอกาส 80% นะครับทำลายอาคารนะครับผมที่เราผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคาร3หลังหรือว่าเกาะก็คือจะทำลายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแลนด์มาร์คมันจะไม่ทำลายนะครับผมแต่ว่าจะเป็นการยกเลิกทาสีถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามทาสีไว้นะครับผม นะส่วนอีกจี้หนึ่งนะครับอีกจี้หนึ่งผมจะใส่อะไรดีนะครับอีกจี้หนึ่ง ผมขอใส่เป็นจี้ดักละกันนะครับพระสุทนเนี่ยเหมาะกับจี้สายดักนะครับ ผมจะใส่เป็นตุ๊กตาหนึ่งวันหน้านะครับผม นะฮะโอเค ลิงพระสุทนเนี่ยเล่นด่านไหนนะครับคือเอาจริงๆมันเหมาะกับด่านโลกนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไปรีวิวด่านโลกและกันด่านอื่นเนี่ยอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามาเราไปลองด่านโลกเป็นด่านแรกกันก่อนนะครับผม เอาละโอ้โหเจอกับเนวาน่านะฮะเจอกับจี้ลิงเนวาน่าชื่อก่อนแหมชื่อเดียวกับกูด้วย ไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเปล่านะครับเพราะว่าจี้ลิงเนวาน่าน่าจะไม่ค่อยมีใครใช้แล้วแหละ โอ้ไม่ใช่บอทด้วยว่ะคนว่ะ มาลิงปะทะลิงนะฮะ เอาละ เปิดก่อนเลยนะครับผมนะฮะ เห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าใส่จี้ลิงนะครับจาก 51% เป็น 86 ใช่ไหมส่วนจี้แมวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมา ฮึบเอาละโอ้โหทอยสวยมาก แต่ skill มันก็จะคล้ายๆกับของเนวาน่าใช่ไหมแต่ว่าเป็นการสร้าง landmark แบบสุ่มถ้าเกิดว่า skill ติดนะฮะฮึบ เล็ง6อ่ะ เมื่อกี้ผมเล็ง6นะ เล็ง6ออก2นี่เป็ด11ไป โอ้11ออก9ตายแล้ว ฮึบ โอ้โหไม่ติดว่ะ เนวาน่าติดเอาติดเอา เห็นไหมเขาติดนะแต่ตังค์เขาไม่พอนะครับผม โอ้โห เขาติดแต่ตังค์เขาไม่พอเฉยๆ เอาละ ฮึบ พระสุทนนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญนะถามว่าทำไมเพราะว่าเวลามันทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับมันจะทำลายเมืองด้วยนะนี่ไงสร้างเป็นแลนด์มาร์กนะครับมีโอกาส 50% นะครับสร้างแลนด์มาร์กในพื้นที่ของเรานะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเมืองนะครับแล้ว skill ติดมันจะไปสร้างแบบสุ่มนะฮะฮึบ สร้างธงพอ นี่ไง นี่ไงมันสุ่มสร้างตรงนี้นะครับ แม่งเป็นตัวที่น่ารำคาญนะเอาจริง ฮึบ ทำลายเมืองก่อน 80% โอ้โหไม่ออก ฮึบ โอ้โห ผมจะทำลายเกาะเขาได้ไหมฮึบอย่าเบิ้ลน่ะโอเค โอ้โห เกาะไม่พังว่ะไอ้เหี้ย 80% ไม่ออกว่ะ จริงๆมันไม่ต้องใส่จี้ลิงก์ก็ได้นะครับผมไม่ต้องใส่จี้ลิงก์ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่จี้ลิงก์เนี่ย skill ทำลายเมืองมันจะออกนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันมีเปอร์เซ็นต์ออกนะฮะฮึบโอเคโอ้ติดเบิ้ลสวย ฮึบ ฮึบ โอเค8สวยงาม จิ้มอะไรลูก โอเค ทีนี้ผมจะเล็งทำลายเมืองเขานะฮะฮึบ เอาละ เมืองหายไหม เรียบร้อยนะครับผมทั้งเกาะทั้งเมืองเห็นไหมทั้งเกาะทั้งเมืองหายนะฮะ โอ้โห ค่าผ่านทางแพงขึ้น4เท่านะฮะ โอ้โหสร้างแลนด์มาร์คติดด้วยว่ะ โอ้โห แต่ว่าผมว่านะ ตัวแกนดูดเนี่ยแกนแม่เหล็กกักขังเนี่ยมันดีกว่าของลิงก์เนวาน่านะครับผมฮึบ ยังไง มันดีกว่าเพราะว่าเวลาเราดูดเข้านะครับผมมันก็จะบังคับจ่ายค่าผ่านทางเลยนะฮะ มานี่เลยดูดเข้านะครับตอนนี้เขามีผ้าคลุมใช่ไหมแต่ว่าดูดมาแล้วกักขังนะครับอู้ยค่าผ่านทางแพงขึ้นเลยฮะ คูณ4แหม่เสียดาย เสียดายอะ อะไรเนี่ยโอ้โหไม่มีตังค์แล้ว ฮึบ มัน เล่นตัว ลิงก์พระสุทนเนี่ยมันเป็นการกันจบเกาะของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะฮะเพราะว่า เวลาเราเดินผ่านเกาะมันก็มีโอกาสทำลายนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะทำลายเกาะไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยฮึบ8โอ้โหไม่ออกไม่เป็นไร พังเกาะก็พอ คือบอกได้เลยว่า ลิงก์พระสุทนเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบน่ารังเกียจอีกแน่นอนอ้าวมา ค่าผ่านทางแพงขึ้นไหม นี่ไง โดนไปดิครับคูณ4นะฮะแล้วก็โดนขังไหม โอ้โหแม่งเดินผ่านกูโต้งๆเลยว่ะ ฮึบ โอเคสวยงาม โอ้ ดูดครับผมมานี่เลย โดนกักขังนะครับค่าผ่านทางแพงขึ้นเลยฮะ 84M ครับผม โอ้ดูดไม่เข้าหรอกน้องพี่มีป้องกันการบังคับย้ายเหรอ นะฮะลิงก์เนวาน่าเนี่ยมันแค่ ไปต่อใช่ไหมแต่ตัวนี้ป้องกันการบังคับย้ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ลิงก์พระสุทนเนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าเว้ยเอาจริง โอ้โห เอาเลยฮะ ผมจบวิกได้ไหม ผมเล็ง9แล้วรอดูมันสร้างเมืองผุดไง โอ้โหไม่ติดว่ะ ฮึบ12ไป พังเกาะไปด้วยนะระหว่างทาง ฮึบนี่ไงเรียบร้อยครับผมดูดมาขังนะฮะ มันจะยังไม่จ่ายค่าผ่านทางเพราะฉะนั้นเอาให้แพงเข้าไปอีกครับผมเฮ้ยหมวกแม่นอยู่เนี่ย ของฟรีอ่ะนี่ไง เรียบร้อยครับผม คือมันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินก็ยังไงอ่ะมันต้อง <laughs> บอกตรงๆมันต้องมีกันทุกคนอยู่แล้วอ่ะตัวละครเนี่ยคือมันเป็นตัวละครที่แบบว่ามันเล่นง่ายนะครับผมด่านโลกเนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นชิวๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่เจอตัวโหดๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นด่านทั่วไปอ่ะลองด่านใหม่เลยแล้วกันนะครับจะดูว่ามันจะโหดสักแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผมโอ้โห เจอกับกาโตะกาชานะครับผมกาโตะกาชาแต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้ใส่จี้ลิงก์เขาไม่ได้ใส่แบบว่าตัวละครลิงก์มา แต่นะฮะ ใส่ ตัวบินคิตตันมาก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูดเข้านะครับตัวนี้ก็คือเป็นการบังคับจ่ายเงินด้วยนะฮะ โอ้แต่เสียดายผมไม่มีตัดนางฟ้าว่ะ โอ้โห เอาเลยครับผมเต็มที่กับชีวิตเลย อ๋อนี่คือเขาจะเล่นอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม โอเค ผมฆ่าเขาดีกว่า2ไป ฮึบ โอ้โหดูดไม่ติดไม่ดูดไม่ติดดิ มันไม่สร้างโอ้โหไม่ทำลายด้วย โอเค ดูดมา เรียบร้อยครับตั๋วบิน VIP ไม่มีผลนะเพราะว่ามันกักขังมาแล้วก็บังคับจ่ายค่าผ่านทางโอ้ยไม่แพงขึ้นเว้ยแต่ว่าโดนเนวาน่าโอเค โอ้เขาก็ไปเรื่อยเลยครับตอนนี้ โอ้โห ว่าไงล่ะกระตกกระชา นี่นะผมจะโอ้โหผมว่าผมจะเล็งไปสร้างแลนด์มาร์คตรงนี้ซะหน่อย แต่เหมือนว่าน่าจะไม่ทันแล้วนะโอเคครับผม 12M ก็ถือว่าแพงอยู่นะ เอาละผมกลางๆไปก่อนแล้วกัน โอ้ย เขาเน้นสร้างแลนด์มาร์กว่ะเขาไม่เน้นเก็บเกี่ยวเลยอะ โอเค ฮึบ สวยงาม ฮึบ โอ้ผมทำลายเกาะไปด้วยใช่ไหม ฮึบ โอ้ไม่ติดว่ะ โอ้โห ไม่ติดเลยเจ้าค่ะ โอ้โห ติดเกาะอีกกู ผมไม่เน้นเก็บผลไม้แล้วกันนะครับ ผมจะลองเน้นฆ่าเขานะฮะ โอ้โห ไม่ติดเลย 65% ฮัลโหล โอ้โห โดนตั๋วบิน VP เอาละ โดดไปลงเมืองเขาก็ได้นะ เพราะว่าผมยังมี แมวอยู่นะครับผมแมวจอมก๊อปปี้นะฮะ นี่ไง ยกเว้นค่าผ่านทาง ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ดูดมา มานี่ก่อนเลย นี่ไง ขังไปหนึ่งดอก เรียบร้อยครับผม ค่าผ่านทางแพงขึ้นนะครับ 75% 75คูณ8เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ เอาละ แต่เขาไม่เล็งเก็บผลไม้เลยนะ มึงเน้นสร้างแลนด์มาร์กอย่างเดียวเลยอะ่ะ ฮึบ โอ้โห ทอย2ออก4ครับผม เขาไม่เล็งเก็บผลไม้เลยว่ะ มึงเล็งสร้างแลนด์มาร์กอย่างเดียวเลยอะ่ะ โอเค ฮึบ ขอให้สร้างติดอ่ะ ฮึบ เรียบร้อย ดูดเข้า ขอแค่ดูดเข้าก็พอแล้ว ฮึบ นี่ครับ เราต้องเพิ่มน้ำเพื่อให้ค่าผ่านทางแพงขึ้นอีกนะ ฮึบ เอาละ 3ไป นี่ไง เรียบร้อย มึงดื้อนักใช่ไหม ดื้อนักเหรอ ดื้อนัก โดนไป โดนไปครับผม เรียบร้อยครับ คือมันก็เป็นตัวละครที่พอเล่นได้แหละ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าไปเจอแบบว่าตัวโหดๆเนี่ยมันก็สู้ยากนะครับ แต่ว่า ตัวละครเนี่ยมันเอาไว้ตัวละครนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครเริ่มต้นที่แบบว่าใช้การได้ดีนะครับ คือเอาง่ายๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรากลัวแบบว่าไปเจอตัวโหดๆนะครับ ให้เราไปสิงอยู่ด่านโลกเลยนะ มึงไม่ต้องไปไหนเลย มึงไปสิงอยู่ด่านโลกนะครับ แล้วก็เนี่ยผมอัปเกรดแค่ 5 เองนะ เปอร์เซ็นต์ยังไม่เต็มนะครับ ถามว่าไม่ต้องใส่จี้ลิงก์ได้ไหมนะครับ เราแค่เอา skill สร้างของพระสุทนนะครับผมแค่นี้ก็โหดแล้วนะฮะ เอาจริงๆไม่ต้องใส่จี้ลิงก์ก็ได้นะครับ แต่ว่าจี้ลิงก์เนี่ยมันก็เสริมความแข็งแกร่งเข้ามานะครับ ใครที่ยังไม่มีหมวกป้องกันเนี่ยก็ หาได้นะมันช่วยได้นะครับผมหมวกป้องกันนี่ช่วยได้ดีเลยนะครับผม โอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซกลุ่มไลน์เทพเกมอวยนะครับก็เข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปอีกเช่นกันนะครับผมเข้าไปที่เฟซนะครับพิมพ์ว่าเทพเกมอวยนะครับก็กดเข้ากลุ่มไปได้เลยนะครับผมโอเคก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า